วันนี้พาชมบรรยากาศตอนเช้า ชมนาข้าว หลังลมใหญ่มาชุดนั้น เริ่มเขียวขึ้นมาบ้างแล้ว ตอนลมมาแรงๆ ใบข้าวเหลือง เริ่มออกแล้วเนี่ย เริ่ม รวงข้าวเริ่มออกโพเพแล้ว ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง มีอยู่สองลูกต้นเล็กๆ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้าน ยายเงินนะคะ ข้าวเริ่มออกรวง แต่รวงหญ้าออกก่อน รวงหญ้าลิเกออก มาดูต้นกล้วย ต้นกล้วยได้น้ำ นาปังก็ดีหน่อย งาม ถ้าน้ำนาปังไม่มีช่วยก็ไม่งามแล้ว แห้งแล้ง อันนี้ น้ำนาปังดี มีน้องม่อนมาด้วย กลัวอะไร ม่อนกลัวอะไรครับ แม่น้ำข้าวกำลังเริ่มออก หญ้าก็ออกดอก อันนี้พุทรา พุทรานม ไม่โต ไม่ได้ฉีดยา น้ำ น้ำไม่ไหลเลย ข้ามได้ไหมเนี่ย หืม ข้ามได้ไหม อึ๊บ ไป ปลาหรืออะไรโดด บรรยากาศตอนเช้า อุ้ย อย่าเหยียบหอย ตกใจเลย ม่อนตกใจเลย มาชมต้นผักเหียด ผักเหียดหรือผักเลือด สูงเกินไปแล้ว ลำต้นใหญ่ ใหญ่เกินไป อยู่มาหลายปีเนาะ สามคนโอบก็โอบไม่มิดเลยเนี่ยต้นนี้ ต้นผักเลือด เมื่อก่อนเขาถามซื้อ ยายไม่ขาย ไม่ปล่อยไว้ ต้นสามคนโอบ สี่คนโอบก็ยังไม่มิด ลำต้นใหญ่จังเลย ผักเลียด ผักเหียด เดี๋ยวใบร่วงแล้วก็แตกใบอ่อนเอาไปจิ้มน้ำพริก ฟันดีๆ อร่อย ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา น้องแซลมอนพาชมครับ ไป เลาะป่า เลาะป่าเลาะนาทุ่ง นี่ก็มีแต่กอไม้กอไม้ลวก ถ้าฝนลงแล้วถึงจะได้กินหน่อ นี่ฝนยังไม่ลง กอไม้ลวก รุ่นพ่อรุ่นแม่ยายเงินปลูกไว้ ได้กินไม้ใช้ไม้ กินหน่อ มีหลายกอ คลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ พาน้องม่อนออกมาเดินเช้าๆ